สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Dberich2563 กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางยี่กีห้องรวยนะคะ ประจำวันอาทิตย์ที่ 1 เดือน 11 พ.ศ. 63 นะคะ วันนี้วันสวยนะคะ วันที่ 1 เดือน 11 1 นะคะ วันที่ 1 เดือน 11 พ.ศ. 63 เลข 1 เลย อย่างสวยเลย ก็มาดูห้องรวยนะคะ สูตรที่จะแนะนำนะคะ วันนี้จะแนะนำ2สูตรด้วยกัน ซึ่งเข้า 2 สูตรก็คือสูตรที่ 3 นะคะ สูตรที่ 3 กับสูตรที่ 11 จะเข้าเยอะมาก ส่วนสูตรที่ 11 เนี่ยเข้าแล้ว 2 4 6 8 9 รอบนะคะ เข้า 9 รอบแล้วก็หลุด ส่วนสูตรที่ 11 เข้าแล้ว 2 4 6 7 รอบแล้วก็หลุดนะคะ แต่ว่าไปเข้าหลักอื่น เดี๋ยวจะมาบอกว่าแบบไหนยังไงมันถึงหลุดไปอยู่หลักอื่นนะคะ มันมีเทคนิคมีข้อจำกัดอะไรนะคะ มาดูกันสูตรที่ 3 กันเลยนะคะ ห้องรวยนะคะ แถวนี้เป็นรอบของยี่กี1วันมี 88 รอบนะคะ รอบละห่างกัน 15 นาที 3 ตัวนี้เป็น 3 ตัวบน 2 ตัวนี้เป็น 2 ตัวล่าง แล้วก็แถวนี้เป็นแถวที่แอดทำขึ้นมานะคะ สูตรที่ 3 นะคะ สูตรที่ 3 ที่จะใช้นี่ก็คือจะใช้ 3 ตัวบนหลักร้อยก็คือ4บวก2ตัวล่างหลักหน่วยก็คือ 6 นะคะ รอบที่ 1 เลยก็ออก 48066 นะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ แต่ว่าความเสี่ยงนั้นเราก็ต้องมีสูตรในการเล่นเพื่อที่จะลดความเสี่ยงนั้นลง แอดแนะนำว่าถ้าสูตรเราเข้าให้เล่นประมาณรอบ 2 รอบก็พอนะคะ อย่าลงทุน อย่าตามเดี๋ยวกำไรจะหายนะคะ ทุนจะหายกำไรจะหมดนะคะ แอดแนะนำแบบนั้นแบบลงทุนแบบมีสตินะคะ ไม่ใช่ว่าได้แล้วก็แบบเล่นเพิ่มขึ้น เดี๋ยวกำไรจะหมดนะคะ เรามี limit ในแต่ละวันว่าวันนี้เราลงทุนเท่านี้พอ ถ้าไม่ได้ก็คือหยุดพักนะคะ เช็คสูตรนะคะ แล้วค่อยมาลงทุนใหม่นะคะ เล่นแบบมีสติ นะคะ มาดูกันเลย สูตรของแอดใช้คอมพิวเตอร์ในการคำนวณก็คือเป็นโปรแกรมพื้นฐานในคอมพิวเตอร์คือโปรแกรม Excel นะคะ แต่ถ้าใครไม่มีคอมพิวเตอร์ก็สามารถจดลงในกระดาษก็ได้ ในแต่ละสูตรของแอดมีอยู่ด้วยกัน 12 สูตร ซึ่งแต่ละสูตรก็ใช้หลักในการบวกไม่เหมือนกันนะคะ สามารถดูได้ในคลิปย้อนหลังของแอดนะคะ ว่าใช้หลักไหนบวกกันสูตรไหนใช้อะไรบวกกันนะคะ มาดูกันเลยสูตรที่ 3 นะคะ ใช้ 3 ตัวบนหลักร้อยก็คือ4บวก2ตัวล่างหลักหน่วยก็คือ6 4บวก6เท่ากับ 10 นะคะ เอาแค่หลักหน่วยก็คือ0นะ เพิ่มเป็น 1 2 3 4 รอบที่ 2 ออก 7 2 1 6 1 ช่วงแรกเราเช็คสูตรของเราก่อนนะคะสูตรของแอนนี่เป็นสายรูดนะคะ รูดหน้ารูดหลัง 2 ตัวบน 2 ตัวล่างนะคะ เป็นสายรูด ซึ่งใช้ 5 ตัวนี้นะคะ ใช้ 5 ตัวนี้ก็จะเป็น 50 ตัวนะคะ เราจะรูด 0 รูด 1 รูด 2 รูด 3 รูด 4 นะคะ ก็จะเป็น 50 ตัว ถ้าลงทุนตัวละ 1 บาทก็จะใช้ทุน 50 บาทนะคะ ยี่กีจะให้ 90 ลบนะคะ ลบทุน 50 กำไรก็คือ 40 บาทนะคะ ใครมีทุนมากก็ลงทุนมาก ใครมีทุนน้อยก็ลงทุนน้อย แต่ว่าแอดแนะนำว่าในแต่ละรอบที่เล่นไม่ควรเกินตาละ 10 บาทนะคะ ต่อตัว หรือว่าไม่ควรเกินนะคะ ก็แล้วแต่ทุนของใครของเรา มาดูกันเลยรอบที่2ออก7 2 1 6 1 2เข้าไหมคะเข้าทำสีแดงไว้นะคะ1เข้าไหมคะเข้า6เข้าไหมคะไม่เข้า1เข้าไหมคะเข้าทำสีแดงไว้เพื่อดูทิศทางนะคะช่วงแรกเราดูทิศทางก่อน รอบที่3เอารอบที่2มาคำนวณนะคะ3ตัวบนหลักร้อยก็คือ7บวก2ตัวล่างหลักหน่วยก็คือ1 7บวก1เท่ากับ8นับเพิ่มเป็น8แล้วก็9 0 1 2รอบที่3ออก8 6 9 7 3 6เข้าไหมคะไม่เข้า9เข้าไหมคะเข้า7เข้าไหมคะไม่เข้า3เข้าไหมคะไม่ค่ะเห็นแล้วเข้าติดกันที่2ตัวบนรูดหลังนะคะเราก็ลงทุนที่2ตัวบนรูดหลังได้เลยนะคะเช็คให้ดูอีกสักรอบนะคะรอบที่4เอารอบที่3มาคำนวณนะคะ3ตัวบนหลักร้อยก็คือ8บวก2ตัวล่างหลักหน่วยก็คือ3 8บวก3เท่ากับ11เอาแค่หลักหน่วยก็คือ1นะเพิ่มเป็น2 3 4 5รอบที่4ออก0 0 1 3 1 0เข้าไหมคะไม่เข้า1เข้าไหมคะเข้า3เข้าไหมคะเข้า1เข้าไหมคะเข้านะคะแต่สังเกตเห็นไหมคะว่าสีแดงมันจะเข้าติดกันที่2ตัวบนรูดหลังนะคะเราก็ลงทุนที่2ตัวบนรูดหลังเลยนะคะเข้ายาวๆมาเลยจนถึงรอบที่10ทีนี้จะโผล่มานะคะรอบที่8จะโผล่มาที่2ตัวบนรูดหน้าจะเริ่มเข้ามานะคะเดี๋ยวแอดเช็คให้ดูว่ามันมายังไงนะคะรอบที่7นะคะ รอบที่7เอารอบที่8แล้วกันรอบที่8เอารอบที่7มาคำนวณนะคะ3ตัวบนหลักร้อยก็คือ4บวก2ตัวล่างหลักหน่วยก็คือ1 4บวก1เท่ากับ5นะเพิ่มเป็น6 7 8 9นะคะรอบที่8ออก9 6 7 2 3นะคะ6เข้าไหมคะเข้า7เข้าไหมคะเข้า2เข้าไหมคะไม่เข้า3เข้าไหมคะไม่เข้ามันจะโผล่มาแล้วเห็นไหมคะอีกสักรอบนะคะอีกสักรอบแต่ก่อนหน้านี้เราลงทุนไปแล้วที่2ตัวบนรูดหลังนะคะเราก็ลงทุนมาเรื่อยๆแต่สังเกตเห็นว่ามันจะมีโผล่มาอีกหลักหนึ่งนะคะก็คือรอบที่ ลองรอบที่9รอบที่8มาคำนวณนะคะ3ตัวบนหลักร้อยก็คือ9บวก2ตัวล่างหลักหน่วยก็คือ3 9บวก3เท่ากับ12นับเพิ่มเป็นเอาแค่หลักหน่วยก็คือ2นับเพิ่มเป็น3 4 5 6รอบที่9ออก6 6 2 4 7 6เข้าไหมคะเข้า2เข้าไหมคะเข้า4เข้าไหมคะเข้า7เข้าไหมคะไม่เข้านะคะโผล่มาที่เห็นไหมคะเข้ามาแล้ว2ตัว ที่2ตัวบนรูดหน้ากับ2ตัวล่างรูดหลังนะคะต่อไปรอบที่10เอารอบที่9มาคำนวณนะคะ3ตัวบนหลักร้อยก็คือ6บวก2ตัวล่างหลักหน่วยก็คือ7 6บวก7เท่ากับ13นะคะเอาแค่หลักหน่วยก็คือ3นับเพิ่มเป็น4 5 6 7รอบที่10ออก3 5 7 7 4นะคะ5เข้าไหมคะเข้า7เข้าไหมคะ เข้า7เข้าไหมคะเข้า4เข้าไหมคะเข้านะคะสังเกตเห็นไหมคะว่ามันเข้าทุกตัวเลยนะคะเข้าทุกตัวเลยเห็นไหมคะพอเข้าทุกตัวเสร็จแล้วรอบที่11นะคะรอบที่11ทำไม2ตัวบนรูดหลังมันหลุดใช่ไหมคะรอบที่11 2ตัวบนรูดหลังหลุดนะคะเพราะว่ารอบที่11เนี่ยเอารอบที่10มาคำนวณเดี๋ยวทำให้ดูนะคะ ทำให้ดูก็คือ 3 ตัวบนหลักร้อยก็คือ3บวก2ตัวล่างหลักหน่วยก็คือ4 3บวก4เท่ากับ7 7แล้วก็8 9 0 1นะคะรอบที่11ออก0 5 5 1 8 5เข้าไหมคะไม่เข้าหลุด1เข้าไหมคะ เข้า8เข้าไหมคะเข้าทีนี้มาสังเกตเห็นไหมคะว่ารอบที่10เนี่ย ผลลัพธ์นะคะผลลัพธ์ที่ได้ของเรานะคะได้เข้า5ก็เข้า7ก็เข้า7ก็เข้า4ก็เข้าคือเข้าหมดเลย พอเข้าหมดเลยรอบต่อไปมันหลุดนะคะมันหลุดในที่นี้ก็คือเราลงทุนมาตั้งแต่2ตัวบนรูดหลังมาแล้วใช่ไหมคะมารอบที่11หลุดเพราะว่าเราจับข้อสังเกตได้ว่ามันเข้าผลลัพธ์เนี่ยมันเข้าทุกตัวแบบนี้นะคะผลที่ออกรอบที่10ออก3 5 7 7 4เนี่ย5ก็เข้า7ก็ เข้า7ก็เข้านะคะ4ก็เข้าคือเข้าทุกตัวแบบนี้หมดเลย รอบต่อไปที่เราลงทุนก็คือตั้งแต่แรกมาก็คือ2ตัวบนรุ่นหลังหลุดนะคะ หลุด2ตัวบนรุ่นหน้าก็หลุดแต่จะมาโผล่ที่2ตัวล่างรุ่นหน้าแทนนะคะเหตุผลที่ว่าเราเช็คทุกตัวที่มันเข้าในแต่ละรอบแบบนี้เพื่อดูทิศทางนะคะว่ามันจะเปลี่ยนหลักหรือยังนะคะทีนี้การลงทุนทีนี้เราก็จะมาเช็คอีกว่าข้อจำกัดอีกอันหนึ่งก็คือว่ามันเข้าทุกตัวแบบนี้รอบต่อไปจะหลุดนะคะแต่บางครั้งก็ไม่เสมอไปบางครั้งก็เข้าทุกตัวเหมือนกันแต่ก็ไม่หลุดนะคะแต่ว่าให้เราพึงสังเกตเป็นข้อระวังว่าเราควรที่จะชะลอการลงทุนนะเช็คสูตรนะพักนะอย่างเงี้ยเพื่อดูทิศทางว่ามันจะไปในทิศทางไหนนะคะอันนี้คือข้อสังเกตของสูตรที่3นะคะแต่สูตรที่3มันก็เข้ามาที่2ตัวบนรูดหน้านะคะ3รอบแล้วติดกันมาอีกสูตรหนึ่งนะคะสูตรหนึ่ง คือสูตรที่11นะคะ สูตรที่11นี้นะคะก็เข้าติดต่อกันตั้งแต่ รอบที่4จนถึงรอบที่10นะคะ ก็สูตรที่11นี้นะคะจะใช้3ตัวบนบวกกันหมดเลยหลักหน่วยหลัก10หลักร้อยบวกกันหมดเลยเท่ากับ3 23เอาแค่หลักหน่วยก็คือ3นะเพิ่มเป็น4 5 6 7นะคะรอบที่4ออก0 0 1 3 1 3เข้าไหมคะเข้า0เข้าไหมคะไม่เข้า1เข้าไหมคะไม่เข้าเข้าหลักเดียวอ่ะเช็คอีกสักรอบรอบที่5เอารอบที่4มาคำนวณนะคะใช้3ตัวบนบวกกันหมดเลยหลักหน่วยหลัก10หลักร้อยเท่ากับ1นับเพิ่มเป็น2 3 4 5รอบที่5ออก7 4 3 5 3 4ก็เข้า3ก็เข้า5ก็เข้า3ก็เข้าอันนี้ก็เหมือนกันข้อสังเกตเห็นไหมคะ ว่ามันเข้าทุกตัวแต่มันก็ไม่หลุดนะคะก็เป็นข้อสังเกตว่าบางครั้งนะคะบางครั้งมันก็ไม่เสมอไปที่ว่าข้อจำกัดของเรานะคะที่ว่าเข้าทุกตัวแล้วรอบต่อไปจะหลุดมันไม่เสมอไปนะคะแล้วก็สังเกตเห็นไหมคะเนี่ยอันนี้ก็เข้าทุกตัวเหมือนกันแต่ก็ไม่หลุด นะคะแต่ว่ามันเพิ่งเข้าสูตรมันเพิ่งเข้านะคะสูตรมันเพิ่งเข้ามันก็ยังไม่หลุดแต่ว่าสูตรที่3เห็นไหมคะมันเข้ามายาวนานแล้วเห็นไหมคะมันเข้ามายาวนานมากแล้วมันก็สมควรแก่การเวลาที่จะหลุดนะคะแล้ว ก็เช็คสูตรด้วยนะคะรอบที่11มาสูตรที่11ต่อสูตรที่11นะคะมันเข้าทุกตัวอยู่แต่ก็ยังไม่หลุดนะคะมันก็คือเข้ามาที่2ตัวเขาเรียกถ้าเราสังเกตสีแดงนะคะว่ามันเข้าที่2ตัว2ตัวล่างรูดหน้านะคะมันเข้าติดต่อกันเลยยาวมาถึงตรงนี้ แล้วเข้าติดต่อกัน2 4 6 7รอบนะคะแล้วสังเกตเห็นข้อจำกัดอีกหรือยังคะว่ารอบที่10ออก3 5 7 7 4 5ก็เข้านะคะ7ก็เข้า7ก็เข้า4ก็เข้าคือเข้าทุกตัวแบบนี้รอบต่อไปเห็นไหมคะรอบที่11รอบที่เราลงทุนมาเรื่อยๆเรื่อยๆตั้งแต่แรกแล้วมันหลุดมันไปเข้าที่หลักอื่นมันเปลี่ยนทิศไปอยู่หลักอื่นไปอยู่ทิศอื่นนะคะไปอยู่2ตัวบนรูดหน้านะคะตัวนี้กับ2ตัวบนรูดหลัง แล้วก็เริ่มโผล่มาที่2ตัวล่างรูดหลังก็เริ่มโผล่มาแล้ว2รอบนะคะนี่ก็เป็นข้อสังเกตในการลงทุนว่าคนที่จะชะลอการลงทุนไหมนะคะยังก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะขอบคุณค่ะที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ